ในคลิปวิธีติดนี้นะคะ เราจะเลือกเป็นฟิล์มไฮโดรเจลแบบด้านค่ะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้มองเห็นการติดได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ขั้นตอนแรกให้เราทำแบบ standard เลยค่ะ คือเช็ดหน้าจอให้สะอาดนะคะ ทางเราเนี่ยเริ่มด้วยการใช้ผ้าเปียกเช็ดก่อน หลังจากนั้นตามด้วยผ้าสะอาดแบบแห้งค่ะ เช็ดให้เรียบอย่าให้มีริ้วรอยอย่าให้มีคราบเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราใช้สกอตเทปนะคะในการเก็บฝุ่นบนหน้าจออีกครั้งค่ะ การใช้สกอตเทปเก็บฝุ่นบนหน้าจอก็จะช่วยให้หน้าจอของเราสะอาดไม่มีจุดฝุ่นหรือไม่มีเส้นเศษของผ้าที่เราเช็ดทำความสะอาดไปก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ เรามาเข้าสู่ขั้นตอนวิธีติดกันเลยนะคะ ให้เราบีบแผ่นฟิล์มออกมาจากแผ่นเต็มนะ แล้วให้ทำการเล็งฟิล์มลงบนจอให้ตรงค่ะ เมื่อเราเล็งฟิล์มตรงแล้วนะคะ มาถึงขั้นตอนการรีดฟิล์มค่ะ ให้เรายกฟิล์มขึ้นมาทีละครึ่งนะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าฟิล์มเนี่ยมี 3 ชั้นด้วยกัน ชั้นล่างสุดจะเป็นตัวรองฟิล์มจริงเอาไว้ ชั้นกลางจะเป็นฟิล์มจริง และชั้นบนสุดจะเป็น layer ที่ปิดฟิล์มจริง ตัวฟิล์มแผ่นล่างสุดเนี่ยเขาจะแบ่งครึ่งมานะคะ ให้เราสามารถยกขึ้นเพื่อรีดทีละครึ่งได้ ตัวนี้จะช่วยให้ฟิล์มติดง่ายขึ้นด้วยนะ แบบนี้ค่ะ เมื่อรีดเสร็จครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ให้ทำการรีดต่ออีกครึ่งได้เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยแนะนำให้ยกเขาให้เหนือรอยข้อต่ออีกนิดนึงนะคะ จะช่วยทำให้ไม่ค่อยเห็นรอยกลางจอที่เป็นเส้นขีดได้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราดึง layer บนสุดออกได้เลย และเราก็จะเห็นฟิล์มจริงอย่างนี้นะคะ ในรูปเนี่ยสวยงามแล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณมีฟองอากาศล่ะ จะทำยังไง ตัวนี้สามารถซ่อมได้นะคะ โดยการใช้สกอตเทปเหนียวๆ แปะลงไปที่ฟิล์มแล้วค่อยๆยกนะคะ ค่อยๆยกแล้วรีดลง ตัว Hydrogel มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง ถ้ายกแรงดึงแรงเนี่ย ฟิล์มอาจยืดได้นะคะ ระวังด้วยเนาะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วนะคะ ฟิล์มจะต้องออกมาเป็นแบบนี้นะ คือแผ่นล่างสุด แผ่นจริง และแผ่น layer บนอย่างนี้ค่ะ